เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
สวัสดีค่ะน้องๆ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับเจาะข้อสอบ เก้า วิชาสามัญชีววิทยา ของอาจารย์สมานแก้ววายุทธชุดที่ สี่ ค่ะสำหรับคลิปนี้เราก็มาต่อกันที่ข้อ ยี่สิบเจ็ด กันเลยค่ะ ข้อ ยี่สิบเจ็ด นะคะ โจทย์ถามว่าข้อใดเปรียบเทียบระหว่างไมโตคอนเดรียกับคลอโรพลาสต์ได้ถูกต้อง ข้อ A เรามาเปรียบเทียบจุดกำเนิด โจทย์เขาก็บอกว่าไมโทคอนเดรียเนี่ยมีจุดกำเนิดจากแอโรบิกแบคทีเรีย ส่วนคลอโรพลาสต์มีจุดกำเนิดจากไซยาโนแบคทีเรีย ข้อ B เขาบอกว่าไมโตคอนเดรียเนี่ยมี binary fission แต่คลอโรพลาสต์ไม่มี binary fission ข้อ C นะคะ เขาบอกว่าไมโตคอนเดรียมีการสร้าง เอ ที พี แต่คลอโรพลาสต์ไม่สร้าง เอ ที พี อ่ะ ซึ่งใน choice ข้อ หนึ่งถึงห้า เนี่ยก็ จะบอกว่าเอ่อข้อ A B C เนี่ยเปรียบเทียบระหว่างไมโตคอนเดรียกับคลอโรพลาสต์ข้อไหนถูกต้องบ้างนะคะอ่ะ ข้อ ยี่สิบเจ็ด เนี่ยเขาพูดถึงไมโตคอนเดรียกับคลอโรพลาสต์ในเรื่องของความแตกต่างกันใช่ไหม เพราะฉะนั้นเดี๋ยวพี่จะพาน้องๆไปดูความแตกต่างของไมโตคอนเดรียและคลอโรพลาสต์กันเลยค่ะ เราจะมาเปรียบเทียบความเหมือนแล้วก็ความต่างของมันกันนะคะ อ่ะ มาดูที่ ข้อแรกกันเลย ข้อแรกเนี่ย เรามาดูที่จุดกำเนิดกัน จุดกำเนิดของไมโตคอนเดรียนะคะ คือเขาเชื่อกันว่ามันเป็น ชื่อว่าทฤษฎี endosymbiosis ก็คือเกิดจากการที่ มีเซลล์เซลล์หนึ่งเนี่ย กิน แอโรบิกแบคทีเรียเข้าไป พอกินแอโรบิกแบคทีเรียเข้าไปแล้วเนี่ยทำให้แอโรบิกแบคทีเรียอันนั้นอ่ะมันเป็นส่วนหนึ่งของเซลล์เซลล์นั้นที่ที่มันกินแอโรบิกแบคทีเรียเข้าไป ซึ่งแอโรบิกแบคทีเรียเนี่ยมันมีคุณสมบัติในการสร้างพลังงานได้ใช่ไหมมันก็เลย กลายเป็นออร์แกเนลใหม่ที่เรียกว่าไมโตคอนเดรียนั่นเอง ส่วนคลอโรพลาสต์คลอโรพลาสต์ก็เช่นเดียวกัน คลอโรพลาสต์ก็เป็นทฤษฎี endosymbiosis แต่ส่วนที่มันแตกต่างกันเนี่ย เขาบอกว่าคลอโรพลาสต์เนี่ยเกิดจากการที่เซลล์ มันกินไซยาโนแบคทีเรียเข้าไปค่ะ และด้วยความที่ไซยาโนแบคทีเรียเนี่ยเอ่อสามารถสังเคราะห์ด้วยแสงได้ใช่ไหมพอเซลล์นั้นมันกินไซยาโนแบคทีเรียเข้าไปปุ๊บทำให้ไซยาโนแบคทีเรียเนี่ยกลายเป็นออร์แกเนลหนึ่งในเซลล์นั้นซึ่งมีความสามารถในการสังเคราะห์ด้วยแสงก็เลยกลายเป็นออร์แกเนลใหม่ที่เรียกว่าคลอโรพลาสต์นั่นเอง อ่ะอันนี้คือ ข้อแรกนะคะที่เราเปรียบเทียบกัน ต่อมา เราจะมาดูการสร้างพลังงานค่ะ สำหรับไมโตคอนเดรียและคลอโรพลาสต์เนี่ยสามารถสร้างพลังงานจาก เอ ที พี ได้ด้วยกันทั้งคู่แต่ ขั้นตอนการสร้างเนี่ยมันมีความแตกต่างกันสำหรับไมโตคอนเดรียเนี่ยจะสร้างพลังงานจาก เอ ที พี ด้วยกระบวนการที่เรียกว่า Substrate Level Phosphorylation ค่ะ แล้วก็ยังสามารถสร้างด้วยอีกกระบวนการหนึ่งที่เรียกว่า Oxidative Phosphorylation ได้อีกด้วย ซึ่งขั้นตอน Phosphorylation ทั้งสองแบบนี้ก็อยู่ในกระบวนการหายใจระดับเซลล์นั่นเอง ในขณะที่คลอโรพลาสต์เนี่ยสามารถสร้างพลังงานจาก เอ ที พี ได้ด้วยกระบวนการที่เรียกว่า Photophosphorylation ซึ่งอยู่ในขั้นตอนของการสังเคราะห์ด้วยแสงนั่นเองค่ะ อ่า อันนี้ก็คือข้อเปรียบเทียบ ข้อที่สองนะคะ ต่อมา เราจะมาดู เอ่อ สิ่งมีชีวิตที่พบไมโตคอนเดรียแล้วก็คลอโรพลาสต์ อ่ะสิ่งมีชีวิตที่พบไมโตคอนเดรียนะคะก็ เอ่อพวกสิ่งมีชีวิตที่เป็นยูคาริโอติกเซลล์เนี่ยจะพบไมโตคอนเดรียทั้งหมดเลย ในขณะที่คลอโรพลาสต์เนี่ยมันจะพบในสิ่งมีชีวิตที่มีเป็นยูคาริ เป็นยูคาริโอติก ที่สามารถเอ่อสังเคราะห์ด้วยแสงได้นั่นเอง อ่า ต่อมานะคะเราจะมาเปรียบเทียบ Organelle Fluid ค่ะ ก็คือ fluid ที่อยู่ใน ไมโตคอนเดรียแล้วก็คลอโรพลาสต์นั่นเองสำหรับ fluid ที่อยู่ในไมโตคอนเดรียเนี่ยเราจะเรียกว่า matrix ส่วน fluid ที่อยู่ในคลอโรพลาสต์เราจะเรียกว่า stroma ค่ะ อ่าอันนี้ก็เป็นความแตกต่างหนึ่งนะคะ ต่อมาเราจะมาดู pigment กันค่ะ สำหรับไมโตคอนเดรียเนี่ยมันไม่มี pigment หรือว่ารงควัตถุอะไร แต่ถ้าเป็นคลอโรพลาสต์เนี่ยมันจะมี pigment ที่เรียกว่าคลอโรฟิลคลอโรฟิลอยู่นั่นเอง อ่า และข้อเปรียบเทียบสุดท้ายที่เราจะมาดูกันนะคะ ก็คือเราจะมาดู inner membrane กัน หรือเยื่อหุ้มชั้นในนะคะ สำหรับ ไมโตคอนเดรียเนี่ยจะมี inner membrane ที่ฟอร์มเป็น เขาเรียกว่า cristae อ่า แต่ว่าถ้าเป็นคลอโรพลาสต์เนี่ยมันก็จะเป็น inner membrane เรียบๆ ไม่ได้มี cristae cristae เนี่ยก็คือ inner membrane ที่มันพับมันโฟเป็นหยักๆนั่นเอง อ่ะอันนี้นะคะก็เป็นข้อแตกต่างของไมโทคอนเดรียและคลอโรพลาสต์ ดังนั้นเรากลับไปดูโจทย์กันค่ะ โจทย์เนี่ยเขาเปรียบเทียบ ข้อ A B C ใช่ไหมว่าข้อไหนมันถูกหรือไม่ถูก มาดูที่ข้อ A กันก่อนเลย ข้อ A เนี่ยเขาเปรียบเทียบจุดกำเนิด เขาบอกว่าไมโตคอนเดรียมีจุดกำเนิดจากแอโรบิกแบคทีเรีย ส่วนคลอโรพลาสต์มีจุดกำเนิดจากไซยาโนแบคทีเรีย ซึ่งมันก็ตรงตามที่พี่บอกเมื่อกี้ใช่ไหมว่า คือมันเป็นทฤษฎี endosymbiosis เหมือนกัน แต่ไมโตคอนเดรียเนี่ยเกิดจากการที่เซลล์มันกินแอโรบิกแบคทีเรีย และคลอโรพลาสต์เกิดจากการที่เซลล์ มันกินไซยาโนแบคทีเรีย ดังนั้นข้อ A เนี่ยก็เลยเป็นข้อที่ เปรียบเทียบได้ถูกต้องนะคะ ต่อมามาดู B กันบ้าง B คือ binary fission อ่ะเขาบอกว่าไมโตคอนเดรียมี binary fission แต่คลอโรพลาสต์ไม่มี binary fission ซึ่ง ในส่วนของ binary fission เนี่ยพี่ไม่ได้เขียนให้ดูในตารางเมื่อกี้นะ แต่พี่จะมาอธิบายในตรงนี้เลยว่า binary fission เนี่ยมันเป็นการแบ่งเซลล์ของพวก prokaryotic cell อ่ะแต่ไมโทคอนเดรียและคลอโรพลาสต์เนี่ยทั้งคู่มันเป็นออร์แกเนลที่พบในยูคาริโอติกเซลล์ อ่าดังนั้น ทั้งไมโตคอนเดรียและคลอโรพลาสต์จึงไม่มี binary fission นะคะ ข้อ B ที่บอกว่าไมโตคอนเดรียมี binary fission เนี่ยก็เลยผิดนั่นเอง อ่ะ ต่อมามาดูข้อ C ข้อ C บอกว่าไมโตคอนเดรียมีการสร้าง เอ ที พี แต่คลอโรพลาสต์ไม่สร้าง เอ ที พี ซึ่งเมื่อกี้พี่เปรียบเทียบให้ดูแล้วว่าการสร้างพลังงานจาก เอ ที พี เนี่ยมันเกิดได้ทั้งที่ไมโทคอนเดรียและคลอโรพลาสต์เพียงแต่ว่าขั้นตอนการสร้าง เอ ที พี เนี่ยมันจะแตกต่างกันไป ถ้าไมโตคอนเดรียเนี่ยมันจะเกิดการสร้าง เอ ที พี ผ่านกระบวนการหายใจระดับเซลล์โดย substrate level phosphorylation และ oxidative phosphorylation ในขณะที่คลอโรพลาสต์เนี่ยมันจะสร้างพลังงานผ่านกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงที่เรียกว่าโฟเอ่อการการสร้างพลังงานในขั้นตอนนั้นน่ะมันจะเรียกว่า photophosphorylation นั่นเอง ดังนั้นข้อ C เนี่ยที่บอกว่าคลอโรพลาสต์ไม่สร้าง เอ ที พี ก็เลยผิดนะคะ สรุปแล้วในบรรดาข้อ A B C มีข้อเปรียบเทียบระหว่างไมโตคอนเดรียกับคลอโรพลาสต์ที่ถูกต้องอยู่เพียงข้อเดียว ก็คือข้อ A นั่นเอง ซึ่งมันก็ตรงกับ choice ข้อ หนึ่ง ดังนั้นสำหรับข้อ ยี่สิบเจ็ด นะคะ จึงตอบ choice ข้อ หนึ่ง ที่เปรียบเทียบคุณสมบัติระหว่างไมโตคอนเดรียและคลอโรพลาสต์ได้ถูกต้องค่ะ
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
มาล้อมวงกันติว ได้ความรู้ชิวๆเลยค่ะ